ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวจารุวัฒน์ศรีรักษาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อายุ ห้าสิบสาม ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบ้านชุมแพสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
ประวัติการรับราชการ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านมหาเจริญ ตำบลมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านโนนโก ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการโรงเรียนบ้านชุมแพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น การปฏิบัติงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและครูผู้สอนวิชาลูกเสือสำรอง การพัฒนาตนเองตามที่กคศ กำหนด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้ารับการอบรมออนไลน์การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รหัสหลักสูตร หกสามศูนย์สองสาม จำนวน สิบสอง ชั่วโมง และเข้ารับการอบรมออนไลน์การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รหัสหลักสูตร หกสามศูนย์สองสี่ จำนวน สิบสอง ชั่วโมง รวมการอบรมการพัฒนาตนเองตามที่กคศ กำหนด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการปฏิบัติงานด้านต่างๆเพื่อขอรับการประเมินเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่งการจัดการเรียนการสอน มีการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งได้เรียนรู้เนื้อหาวิชาตามหลักสูตรการศึกษา ขั้นพื้นฐาน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ ค้นพบความสามารถของตนเองและพัฒนาความสามารถของตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อใช้เป็นกลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ มีการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องตามระเบียบการวัดและประเมินผล มีการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เรื่องส่งเสริมการอ่านและสะกดคำของเด็กชายธนกร นินจตุรัส นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ด้านที่สองการบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนมีป้ายแสดงผลงานผู้เรียนสื่อ อุปกรณ์ต่างๆและมุมการเรียนรู้ อีกทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านที่สามการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองเข้ารับการอบรมต่างๆที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถและทักษะของตนเองและนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาวิชาชีพมีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรม ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพสร้างและพัฒนานวัตกรรมจากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ ตลอดจนนำนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน จากโอกาสที่ได้รับตลอดระยะการปฏิบัติงานในโรงเรียนบ้านชุมแพทำให้มีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ผลการทดสอบอาทีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีมากการประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประเภทครูผู้สอน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกข้อคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณครับ